สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ chutinan channel อีกแล้วนะคะ วันนี้พี่จะมาแนะนำวิธีการตั้งเวลาอัปโหลดวิดีโอลง YouTube เป็นการตั้งเวลาล่วงหน้าเพื่อที่จะให้วิดีโอของเราอัปโหลดอัตโนมัตินะคะ เมื่อเราอัปโหลดคลิปลง YouTube นะคะ หลังจากที่เราได้พิมพ์ชื่อคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ จะสังเกตเห็นว่ามีสัญลักษณ์รูปแม่กุญแจตรงนี้ที่เป็นคำว่าส่วนตัวนะคะ ให้เราคลิกเข้าไปตรงนี้ค่ะ เพื่อที่เราจะทำการตั้งเวลานะคะ ในการเผยแพร่คลิปของเราใน YouTube นะคะ เวลาที่เราต้องการเป็นเวลาเท่าไหร่ เราก็สามารถเลือกได้ตรงนี้เลยค่ะ เมื่อเรากดที่คำว่าส่วนตัวแล้วก็จะเด้งมาหน้านี้นะคะ ก่อนอื่นเลยให้เราตั้งค่าวิดีโอให้เป็นสาธารณะก่อนนะคะ เพื่อที่จะสามารถเปิดสร้างรายได้ได้ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาตั้งเวลากันนะคะ ให้เรากดไปที่ช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ ที่มีวันที่เดือนแล้วก็พศตรงนี้นะคะ กดเข้าไปค่ะ เมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมีรูปปฏิทินขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้เรากดเลือกวันที่นะคะ ที่เป็นอนาคตนะคะ วันที่เราต้องการให้คลิปวิดีโอโชว์ใน YouTube นะคะ จากนั้นก็เลือกเวลาค่ะ กดตรงเข็มนะคะ สีเขียวๆนี้นะคะ เลื่อนเลือกเวลาที่เราต้องการได้เลย เลือกเวลาที่เป็นอนาคตนะคะ เมื่อเลือกเวลาเสร็จแล้วเราก็สามารถกดย้อนกลับไปได้เลยค่ะ ส่วนตรงนี้เขาจะให้เราเลือกนะคะว่าวิดีโอที่เราทำขึ้นมาเป็นวิดีโอสำหรับเด็กหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ก็กดไม่นะคะ แล้วก็กดอัปโหลดได้เลยค่ะ หลังจากที่คลิปวิดีโออัปโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ยังไม่เผยแพร่บน YouTube นะคะ จนกว่าจะถึงเวลาที่เรากำหนดค่ะ เดี๋ยวเราไปตรวจสอบคลิปที่เราอัปโหลดเสร็จแล้วใน YouTube Studio กันค่ะ และคลิปที่เราอัปโหลดไปเมื่อกี้นะคะ ก็จะขึ้นว่ากำหนดเวลาไว้แบบนี้ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็ไปเปิดสร้างรายได้รอไว้เลยนะคะ วิธีการเปิดสร้างรายได้ผ่านแอป YouTube Studio สามารถดูในคลิปก่อนหน้านี้ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ เมื่อเราตั้งเวลาเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เปิดสร้างรายได้แล้ว จากนั้นให้เรากดบันทึกได้เลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ กดติดตามสาระดีๆได้ที่ YouTube Chutinan Channel ค่ะ